สวัสดีครับพบกับรายการ Metal Future นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กับ ARK ETERNAL กันอีกแล้วนะครับโอเคทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปด้วยตัวคนเดียวอีกแล้วนะครับตอนนี้ผมก็มีชุดเกราะใหม่แล้วครับเป็นชุดเกราะที่มีความทนทานกว่าเดิมนะครับไม่รู้ว่าไปฆ่าตัวอะไรมานะครับตอนนี้ไม่เปิดประตูตรงนี้ไม่ได้ต้องเปิดประตูตรงนี้ดีกว่าอะไรมันรอเราตรงนั้นตัวอะไรของมันวะ texture ยังโหลดอยู่เลยครับไอตัวนั้น texture ยังโหลดมากเลยอะแล้วก็ให้มันโหลดใหม่ซะตัวอะไรวะ ต้องดำน้ำดูแล้วมั้งเนี่ย texture โหลดอย่างนี้ดูใหม่ดูใหม่ครับ ดูก่อน นั่นไง ตัวอะไรวะ ลองส่องดิ เอาจริงดิ มันเป็นของเราเหรอวะ ผมก็ลืมไปครับ ว่าผมกำลังลง mod ไอตัวนี้มาแล้ว ที่ผมบอกว่าโมโหมาก อยากจะเอา mod ตัวเนี้ย ไปฆ่านั่นไอ้นี่ครับ กำลังมาแล้ว ข้ากำลังมา รอนานไหมเฮ้ย กูรอมึงนานมากเลยสัตว์เอ้ย กูอยากฆ่าสัตว์แล้วตอนนี้ โอเคโอเคข้าไม่ได้เจอ map นี้มาตั้งหลายเดือนแล้ว ตอนนี้ น่าจะมาสักเกือบปีหนึ่งแล้ว map นี้นะข้ารู้ละเราเจ้าต้องการอยากจะทำอะไรล่ะข้าอยากฆ่าเทพ อ๋อเหรอ โอเคงั้นได้เลย อยากฆ่าเทพมากเดี๋ยวก่อนนะไอหมีตัวนี้มันยังไงกันแน่วะ อ๋อ alpha bear ต่อยมันนั่นแหละเรียบร้อย เอาแล้วไงเอาแล้วไงมึงกล้าหรือเปล่ามึงกล้าหรือเปล่า อ๋อเอาสิตาย บอกแล้วเล่นกับใครไม่เล่นเว้ยเล่นกับใครไม่เล่น ไอ้เหี้ย เอาแล้วไงเร็วๆหน่อยสิไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งด่ากูเลย เดี๋ยวกูเอามึงไปฆ่าพวกนั้นเอง ไปเลยไปเลย เฮ้ย มาจากไหนวะ แขกไม่ได้รับเชิญมาแล้วครับไอ้ตัวนี้ เฮ้ยระวังเสียงเพลงมึงหน่อยเว้ยเฮ้ย มึงเอาเสียงเพลงมาทำไมอะฮะ รู้ไหมมันยุ่งยากแค่ไหนเฮ้ย เลิกไล่ตามสักทีได้ไหม อยู่ตรงนี้แหละหมีตัวนี้หมีตัวนี้เอาอีกแล้วนะเกิดบ่อยมากเลยครับหมีตัวนี้รู้สึกว่ามืดมากเลยครับไอตัวนี้อันนี้เป็นพรมที่ไม่ใช่พรมเวอร์ชัน1-5 ครับไม่ใช่พรมเวอร์ชัน1-5 แน่นอนแล้วก็ไม่ใช่พรมไอตัวที่มันเป็น OLD ไม่ใช่เหมือนกันครับไม่ใช่เวอร์ชันของ OLD อันนี้เป็นเวอร์ชั่นแบบโฮมไปเลยครับมันชื่อว่าโฮมอย่างเดียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงเอาเหี้ยอะไรไปวะอะไรเนี่ยเฮ้ยมึงเอาดาบไปเหรอวะ มึงเอาเหี้ยอะไรไปวะ หยุดก่อน มึงเจอลูกดอกของ Eternal ก่อนเอาหอกพิษไปไอ้เหี้ยเร็วมากชิบหายเลย ฮะเร็วชิบหายเลยเฮ้ยทำไมกูกดใช้ดาบไม่ได้วะไม่ให้โพมาฆ่าไอ้พวกนี้วะ เดี๋ยวมันจะเสียความรู้สึกหมดครับทำการผลิตกันเลยครับเร็วๆสิกูไม่ไหวแล้วแป๊บนึงกูรู้ว่ามึงรอนานมากไอ้โพมอยู่อีกฝั่งนึงครับไอ้โพมนี่จ้องผมอีกฝั่งนึงเลยอ่ะมันตัวใหญ่มากครับ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นตัวเท่ากันหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมมันมีหลายเวอร์ชันเหลือเกินนะครับตั้งแต่เวอร์ชั่น2ถึงเวอร์ชัน5เนี่ยผมไม่เคยเห็นเวอร์ชัน4เลยครับแสดงว่าเวอร์ชัน4นี่มันเน่าไปแล้วมั้งเวอร์ชัน4อะ เวอร์ชัน5เนี่ยผมเคยเล่นว่าไงอะ อยากตายหรือเปล่า อะ มาเลยเข้ามาดิ เอาลงไปเลยมา มาดิ มาเลย ทำอะไรอยู่วะ มาดิมาเลยนั่นแหละจัดการ หายเฉยเลย part ที่แล้วดูเหมือนมึงเก่งมากเลยฮะแย่จังเลย part ที่แล้วดิดูเหมือนมึงเก่งมาก อะไรฮะ อย่ารังแกชาวบ้านดิอย่ารังแกชาวบ้านดิวะฮะทำไม ไอ้บ้าเอ้ย ชอบรังแกชาวบ้านใช่ไหมฮะ ยังไงเล่า ยังไง ตายซะ ลองดูใหม่ได้ว่าเราจะเรียกตัวอะไรอีกได้ป่ะ ไม่รู้ว่าของดีดหรือเปล่านะตอนนี้เราดูหน่อยว่ามีของดีดเฮ้ยอะไรอ่ะทำไมมันถึงเปลี่ยนสีเป็นอย่างนี้อ่ะสีมันเปลี่ยนเฉยเลยครับตอนนี้นี่ได้อะไรมาบ้างโอ้ยถุงมือคนละระดับกันเลยนี่หว่าเฮ้ยได้แครอทมาด้วยครับได้แครอทมาด้วยแล้วไอ้ตัวภูมิได้อะไรมาวะ อันนี้ตัวผลิตตัวต่อไปนะครับเอาตัวนี้ไปเลยไอ้ภูมิ mod นี้แม่งใจร้อนกว่าภูมิ mod ไอ้เวอร์ชัน5อีกครับรู้แล้วทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้เฮ้ยอะไรอ่ะมีของอะไรอยู่ในนี้เปล่าวะอุ้ยของดีของดีนะเนี่ยจะว่าไปแล้วทำเป็นเล่นไปนะของดีขนาดนี้หายากนะเนี่ยน่าจะได้มาจากไอ้พวกอะไรไอ้หมีแน่นอนอันนี้อ่ะนี่คือของอะไรทำไมได้ของดีเพียบจังเลยวะ นี่ไงหัวใจเนี่ยเห็นไหมสามารถเอาไปผลิตบอสได้ครับไอ้ตัวนี้เฮ้ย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  กูยังไม่ได้ดูเลยเว้ย อะไรวะมีอะไรดีเข้าหาตัวหรือเปล่า น่าเสียดายว่ะไม่ได้ดูเลยได้ชุดเกราะอย่างดีครับอันนี้ได้เท่าไหร่ 12,000 อันนี้ล่ะ 2,000 โอเคไม่เป็นไรใส่เลยครับอยู่ดีได้ชุดเกราะได้ดีเฉยเลยสวยสุดยอดงดงามนะครับมีอะไรอีกไหมถุงมือระดับเท่าไหร่ 5,000 เฮ้ยมีลูกคำว่าหัวกะโหลกตายได้เหรอวะเดี๋ยวผลิตอีกครับผมอยากรู้ว่าอันนี้มันคือตัวอะไรเดี๋ยวลองดูใหม่อีกครับไวเวอร์แน่นอนขึ้นไปกันเลย อย่าให้เทพต้องรอช้านะเว้ย เฮ้ยอย่าให้เทพต้องรอช้านะเว้ยจะบอกอะไรให้ครับว่าไอ้โพมตัวเนี้ยผมบอกอะไรให้ครับมันแพ้ไอ้แรด นะครับ มันแพ้แรดไอ้โพมตัวเนี้ยผมบอกไว้ก่อนเลย น่าเสียดายจังเลยแพ้แรดได้ไงวะเฮ้ยไวเวิร์นมาแล้ว มาเลย ออกมา เข้ามาสิเฮ้ยไม่เข้าใช่ไหม รอช้าอย่ารอช้ามีของอะไรดีเข้าหาตัวว่างเปล่าวะได้อะไรมาถุงมือระดับหมื่นแล้วนี่ได้รองเท้าระดับที่เท่าไหร่วะเนี่ยได้ถุงมือขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับตอนนี้ ลองดูหน่อยว่าฆ่าบอสยังไงได้บ้างผมอยากจะลองฆ่าให้หมดทุกตัวเลย artifact ยังเหลืออยู่ครับสิ่งที่สำคัญมากที่สุดในอันนี้ก็คือ artifact ครับตอนนี้เดี๋ยวลองดูไอ้นี่ดีกว่าแรดมาเลย แรดนะครับ ไอ้พวกไม่ได้แพ้แรดไอ้พวก mod นี้นะครับมันแพ้แรดของ mod ตัวเองนะครับเป็นบอสแรดนะครับไอ้พวกนี้ น่าเสียดายจังเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะให้จัดศึกแล้วกันไอ้พวกบอสแรดอ่ะมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวให้ไปจัดศึกไอ้ตรงลานประลองดีกว่าครับอาร์ตลานประลองเฮ้ยอย่าให้เทพต้องรอช้าเว้ยนี่ไงแรดมาแล้วครับมาเลยเลือดตั้ง300กว่าล้านใช่ไหม เอาดิ เอาดิ ของดีดเข้าตัวหรือเปล่าลองดูดิ ดีดเข้ามาแล้วครับตอนนี้พลังป้องกันเท่าไหร่วะดูพลังป้องกันก่อนครับน่าจะดีกว่าไอชุดเกราะอันนี้อีกครับแต่ผมต้องหาพลังป้องกันที่ดีที่สุดเลยใส่เลยผมตัวต่อไปดีกว่าแรดเอาแล้วอันนี้ต่อไปคืออะไรนี่แมงมอสอันนี้เป็นพวกแมงมอสครับขึ้นไป นั่นแหละร้อยมา เห็นแล้วมันน่าตื่นตาตื่นใจจังเลยครับมาสิมาเลยอย่าให้ข้าต้องรอช้านะเว้ย เห็นไหมผมยังบ่นเลยครับ เฮ้ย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 ทำให้เทพรอช้าไม่ดีนะ ว่าไงเจอโหลดเลยแฮกเจอร์โหลดใช่ไหม ได้ชุดเกราะมาแล้วครับได้ชุดเกราะมาประมาณ2ชุดดีมากดูดิว่าได้ชุดเกราะอะไรบ้างดีกว่าอันที่แล้วว่ะเฮ้ยดีกว่าอันที่แล้วเยอะเลยนี่ใส่เลยได้ชุดเกราะดีกว่าอันที่แล้วเยอะเลยครับตอนนี้เรียบร้อยครับใส่ได้เรียบร้อยแล้วตอนนี้กางเกงอ่ะกางเกงระดับที่เท่าไหร่12,000ได้อยู่หมวกระดับนี้ใส่เลยเรียบร้อยเรียบร้อยรู้สึกว่าจะแข็งแกร่งขึ้นเดี๋ยวลองคราฟอีกตัวหนึ่งเลยครับตัวสุดท้าย พอคราฟตัวสุดท้ายเสร็จก็ไปลุยกันเลย เดี๋ยวจะไปลุยกับไอ้โพมเองครับใครคิดถึงไอ้โพมบ้างแล้วแต่เลยครับแต่นี้ผมเอามาเพื่อยามจำเป็นเท่านั้นครับไอ้โพมเนี่ยขึ้นมา มาเลย ระดับบอสใช่ไหมอย่าเกะกะอย่าเกะกะ ตายไปแล้วก็อย่าเกะกะเว้ย ไม่ดีนะเว้ยอย่าเกะกะอย่าเกะกะ ตายซะมาดิปิดทัดด้วยครับเพื่อความสวยงาม โพมรอนานไหม ฮะรอนานไหมเฮ้ย กูชอบมากเลยเสียงแบบนี้กูชอบมาก อ๋อเวลากัดแล้วจะมีไอ้วงแหวนสีแดงๆเล็กๆน้อยๆครับวงแหวนเคลื่อนไหวเห็นหรือยังครับ สุดยอดเลยตัวแบบนี้ ลิง มาเลยลิง ดูดิว่าฆ่าไปแล้วจะได้ตัวอะไรบ้าง พอดี ได้อะไรบ้างได้ถุงมือนะครับ ได้ถุงมือโอเคไหนดูดิได้ถุงมือใช่ไหมถุงมือเป็นระดับอะไรแค่นี้เองเหรอกางเกงอะกางเกงไล่ระดับเท่าไหร่วะ12,000ได้เยอะกว่าเว้ยเฮ้ยได้เยอะกว่าไม่เป็นไร ไปเลย ขี้เกียจเสียเวลาแล้ว ไหนดูนี่มีตัวอะไรบ้างสไปโนอย่าขวางไอ้พวกสวะทั้งหลาย นี่คือโกเลมหรือเปล่านั่นไงกูว่าแล้ว ไม่ผิดแน่นอนเฮ้ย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  มึงอย่าโผล่มาพร้อมกับเพลงนะเว้ยเฮ้ยตาย ได้หัวใจของผมแล้วเฮ้ยอย่าขวางทางตีนกู อย่า ไปหาอะไรทำดีกว่า คิดถึงแทบแย่เลย หาอะไรทำดีกว่าครับ ไหนไหน ผมคิดว่าโพเวอร์ชันนี้เนี่ย จะเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยครับ นี่กระโดดแล้วก้าวกัดกลางอากาศได้เลยครับ อ๋อดิขอรับใช่ไหมฮะ เดี๋ยวดูดิกัดแล้วไข่ออกมาป่ะมีไข่ออกมาไหมไม่มีไม่มี เฮ้ยทีเล็กเหรอโอ้คุณนึกว่าคอรับ เป็นทีเล็กของไอ้วันวาเลนไทน์ยังอยู่เลยครับตอนนี้ นี่ไงมีม้าบินด้วย2ตัว ไวเวิร์นไวเวิร์น ไอ้ไวเวิร์นเนี่ยชอบทะเลาะกับไอ้พวกม้าบินครับดูดิว่าตรงนี้เกาะนี้มีอะไรมาเกิดบ้างอย่าเสียเวลากับใต้น้ำถ้าใครอยากจะดูโพม map นี้นะครับสู้กับเนสซี่อ่ะ เดี๋ยวผมจะส่งไอ้ลิงก์ของ Facebook ให้เลยครับตอนนี้ใต้ล่างนะครับใครอยากดูก็ดูเลยครับ ลิงก์อยู่ใต้ล่างนะครับ ไม่เป็นไร ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างนั่นแหละใครอยากดูไอ้โพมสู้กับเนสซี่ใต้ล่างอ่ะรับรองว่าสุดยอดแน่ๆเลย รับรองว่าเฮ้ยทำไมมันคือเหี้ยอะไรวะเนสซี่เหี้ยอะไรวะมันเป็นอย่างนี้นั่นแหละเดี๋ยวจะได้รู้กัน เฮ้ยสไปโนเลเวล50ไม่ด้วยเหรอวะณวันเลเวลน่าจะน้อยลงแล้วนะฮะ ไอ้ ไม่ต่างอะไรกับเนสซี่ใต้ล่างเลยครับ เฮ้ยอะไรอะ เมกาเมดิคัสเหรอเอามาล่ะมาดิไอ้ ไม่ได้ทำอะไรมึงนะ บอกไว้ก่อนเลยกูไม่ได้ทำอะไรมึงหกเทพสุริยะไอ้หกเทพสุริยะนี่มันเกิดหรือยังวะ ถ้ามันมาเกิดอยู่ดินแดนตรงนี้นะ จะถือว่าเป็นอะไรที่มันมากๆเลยครับ คอยาวเกิดแล้วเฮ้ยคอยาวเกิดนี่หว่าเฮ้ย รู้สึกว่า มีพลังฮึกเหิมมากเลยครับมากมายเลยตอนนี้ เอาไงแล้ว ฮะรู้จักโพมหรือเปล่า มาดิมาเลย แต่ผมคิดว่าไอ้โพมเนี่ยมันจะแพ้ไอ้แอสการ์ดของมิสโฟเวิลนะครับเพราะว่า ไอ้หมอจีนอันนั้นมันแรงกว่าหมอจีนตัวนี้ครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าหมอจีนเนี่ยมันมีหลายเวอร์ชันเหลือเกินในพวกโพมเนี่ย นะครับ ไม่เป็นไร มาเลย ดูดิดูดิ ทีเล็กทีเล็กอ๋อเป็นอัลฟาเล็กด้วยตัวเมีย มาดูตรงนั้นเลยดีกว่าครับไปเลยกระโดดไป ตรงนี้มีตัวอะไรมาเกิดบ้าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เบาๆหน่อยเว้ย เฮ้ยไข่นกเด็กนี่ไอ้นกเด็กตายแล้วครับ ผมขี้เกียจเอาไข่มันไปฟักว่ะฟักยากชิบหายเลย ไม่รู้ว่าต้องการอะไรหรือเปล่าไอ้แบบนี้ แค่เดินธรรมดาก็หินแตกแล้วครับไอ้ตัวนี้ มาเลย นี่ มาดิ ตายดิ มันเลย เฮ้ยมึงอยู่ข้างบนอย่าคิดว่ามึงจะรอดนะเว้ย ไอ้ เดินช้าๆเดินช้าๆตายซะ มีการสะท้อน damage มานิดนึงครับ เฮ้ยอะไรอ่ะคาคินอสเหรอ คาคินอสมาเกิดเพียบเลยเว้ยเฮ้ยไอ้เฮ้ยอย่าขวางทางตีนดิวะ ตายไปแล้วนึงมันน่าจะสลายไปเลยเฮ้ย นี่มันทีเล็กไอ้นี่นี่วะไฟฟ้าดูซิถ้าเลเวลดีกูจับแน่นอน ถ้าเลเวลมันดีนะจับแน่นอนเลยเฮ้ยไม่ดีนี่วะฆ่าแม่ง ฆ่าเลย ไม่รอช้าครับไม่รอช้า มาดิ เป็นระดับอัลฟาหลายตัว เมื่อกี้ว่าโคมันจะกลัวง่ายๆเหรอวะ ไง มาดิ เอาเลย อ้าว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 อย่าขวางทางตีน ใครที่ขวางทางตีนนี่ถือว่าตายสถานเดียวเข้าใจนะ ตายสถานเดียว เอ้ยทำไมกัดไม่โดนวะ มาแล้วไงเกาะลาวา มาแล้วครับตอนนี้เอ้ยเอาดิ พวกมึงอยู่กันแล้วมึงแหลกมากเลยเฮ้ย เราเดินเข้าไปในนี้ดีกว่า เป็นไงบ้างวะ นี่ wyvern wyvern เฮ้ย wyvern อะไรอ่ะ ต้อย wyvern เฮ้ย มีปลาวาฬ2ตัวมาผสมพันธุ์ด้วยเฮ้ยปลาวาฬกี่ตัว เฮ้ยมีหลายตัวเลยนี่หว่าปลาวาฬ fake วาฬนี่หว่าวาฬอวกาศนะครับเป็นอัลฟาด้วยตัวแบบนี้ อันนี้ล่ะเลเวล50นะครับ ไม่ต้องกลัวมันหรอก ตราบใดที่มันยังไม่ได้ทำอะไรพวกเรานะครับนี่อโลสายพันธุ์อะไรอ่ะ สายพันธุ์อะไรวะอโลน้ำแข็งเหรอวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอโลน้ำแข็งกูอยากจับว่ะแต่ raptor แม่ง เหี้ยชิบหายเลย เดี๋ยวจอดไอ้พงไว้ไกลๆก่อนครับแล้วผมก็จะจับไอ้ raptor ทันทีเลย เฮ้ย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 หยุดหยุดหยุด หยุดไอ้พงหยุดก่อน passive มึงได้เปล่าวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอ passive ก่อน passive แป๊บนึง passive แล้ว passive ไอ้พรมแล้วครับตอนนี้ ไหนอโลน้ำแข็งอยู่ไหนวะ นั่นไงอยู่ตรงนั้นไง มาเลยเจอลูกดอกของ Eternal นี่ stun ไปเลยนี่ไง มาดิมาเลยยิง เอาดิ ค่าสลบตั้งเป็นหมื่นครับหลายหมื่นอยู่70,000นะเนี่ย เป็นค่าสลบที่โอเคนิดนึงครับ จับอโลซอรัสตัวอย่างเงี้ยแหละ ดีมาก จับกันเลย เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ นี่ลูกดอกยังปักคาตัวหลายดอกจังเลยครับน่าจะเป็นหลายสิบดอกเฮ้ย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 มึงจะไปไหน มานี่หยุด หยุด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 เดี๋ยวกูจะส่งมึงกลับบ้านเอง ไม่ต้องห่วง กลับไปได้เลย ไม่ต้องห่วงเรื่องกัน กลับไปแล้วนะมี rare flower ด้วยนี่หว่า นี่ไง rare flower มีด้วยครับ แล้วผมจะเป่ายังไงดีวะเป่าให้โจมตีเลยเปล่าวะไหนวะมี attack เปล่าเป่าโจมตีอยู่ไหนเป่าโจมตีเป่าโจมตีอะไรครับตอนนี้โอเคไม่เป็นไรละ ทำการเป่าโจมตีเรียบร้อย มังกรตัวนี้เอ้ย จับไม่ได้ครับเพราะว่ามันไม่ให้ tame ไม่ให้จับด้วยอะไร KO สักอย่างหนึ่งตอนนี้อะไรแล้วฮะไอ้มังกรสายฟ้าอย่ามาทำเป็นเก๋าตายตาย ตายนั่นอะไร นี่ไง Alpha Wyvern ตายซะ ไข่ดูสวยนะครับเป็นอัลฟาที่ดีมากเลย เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะจับไม่ได้อีกแล้วเฮ้ยทีเล็กอะไรอ่ะเล็กเลเวล145อันนั้นมังกรอะไร เป็นมังกรไฟเลเวล190นะครับว่าไงแล้วหน้าหันเลยนะเฮ้ยมานากาเมีย ตัวสีแดงผมลืมดูเลเวลเลยครับไอ้พรมนี่ damage วงกว้างดีนะผมชอบมากๆเลยล่ะ damage ของมันน่ะ กระโดดไกลมากเลยครับนี่คือฉลามพิษเกยตื้นนี่หว่า เสียดายว่ะลงไปซะนี่ไงเห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยผมน่าจะทำเป็นบ้านได้ดีมากเลยครับอันนี้คือ raptor ใช่ไหม alpha raptor เอาจริงดิ เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อน เอาโคมไปไว้แค่ไกลๆก่อนเลยตอนนี้ พอพอพอไอ้โคมหยุดก่อนหยุดก่อน เราไปจับ alpha raptor กันเลย มาเลย กำลังมาครับกำลังมา อยู่ท่า raptor อยู่ไหนนี่ไงอัลฟาอยู่ตรงนั้น เฮ้ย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  มาเลยมาเลยเอ้ย เกือบแล้วเกือบแล้วเอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วมาเลย กินเนื้อธรรมดานี่หว่าเอาดิเฮ้ยกูชอบมากเลย มาเลยกูชอบยิงเรื่อยๆครับยิงเรื่อยๆเรียบร้อย จับกันเลย เรียบร้อยครับเรียบร้อย เอาไงแล้วฆ่ามัน ฆ่ามันเลย ฆ่ามันฆ่ามันเฮ้ย ทำไม raptor มันถึงตายยากจังเลยวะ raptor ธรรมดาด้วยกลับบ้านไปซะ นั่นคือเสือเหรอ มึงไม่ทันหรอกไอ้เสือเราจะรอช้าไม่ได้แล้วตอนนี้โพมกำลังรอเราอยู่ครับโพมมันใจร้อนด้วย mod นี้เป็น mod โพมที่ไม่ใช่โพมที่เราเคยเล่นครับ นี่เป็นโพมอีกแบบหนึ่งนะครับมักจะใจร้อนเสมอเลยไอ้โพมตัวนี้ มีตัวแปลกๆมาเกิดไหมตรงนี้อันนี้อัลฟาเล็กแน่นอน ใช่ป่าวะ Prime Alpha Rex มาแล้วไง มาเลยตายซะ ไม่รู้ว่ามีของอะไรดีดบ้าง แถวนี้ ไป ฆ่ามันเลย กำลังเดินมาครับผมกำลังเดินมา ดูดิว่า สัตว์มันมีตัวไหนน่าสนใจบ้าง เฮ้ยจับ passive ได้นี่วะแต่เลเวลน้อยมากเลยตัวนั้นล่ะพวกคริสตัล เลเวลน้อยมากเลยครับอันนี้เป็นพวกบ่อน้ำพุแน่นอนนะครับ มาเลย ต่อให้บินท้องฟ้ามึงก็ต้องตาย เอาดิ มึงไม่รู้จักซะแล้วว่านี่คือใครฮะ ขาใหญ่มาเว้ย ขาใหญ่สุดด้วยเฮ้ย อะไรเล่า บินตามทันหรือเปล่า มึงบินได้แต่กูร่อนได้อะทำไมอะ ถ้ากูบินได้กูคงเทพกว่านี้อีกอะคาคินอสเริ่มมาเกิดละ เอ้ยตาย ตาย ตายเลย ตายซะ มาดิ อยู่ไหนกันหมดล่ะฮะหายไปไหน ตัวดีมาเกิดน้อยมากเลยครับตอนนี้ อันนี้เป็นบ้านของใครดีวะ ตรงนี้มีการทะเลาะกันด้วยครับ ปล่อยเข้าไป นี่กำลังกระโดดมาอีกฝั่งหนึ่งครับ ดูดิว่าอีกฝั่งหนึ่งมีตัวอะไรมาเกิดบ้างตรงนี้ไปทางนั้นกันเลย เนี่ยเห็นไหม การเข้านี่เข้ากับพอดีตัวเลยครับเฮ้ย สีสวยเนี่ย ตาย ตายซะ ได้อะไรมาบ้างวะอ้าวตัวปิวเลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยต้นไม้ต้นไม้อย่าขวางทาง เอ้ยทาราโกนิโออยู่บนต้นไม้ทำไมฮะ โดนกัดก่อนแล้ว อ๋อตรงนี้มีไอ้ตุ่นด้วยนี่วะ ไม่ต้องห่วงเฮ้ยผมไม่ได้เห็นแมงกะพรุนมาตั้งหลาย part แล้วเนี่ย ดูดิ แมงกะพรุนมันอยู่ตรงไหนวะ หรือแมงกะพรุนมันหายไปแล้ว น่าเสียดายว่ะแมงกะพรุน ถ้าจับได้นี่สุดยอดเลยครับแมงกะพรุนตัวนั้น Internal เฮ้ยนกพิษนี่ ใช้ลูกดอกบนตัวได้เปล่าวะเฮ้ยใช้ได้ด้วย ใช้ลูกดอกบนตัวได้ครับ ยิงนกพิษก่อนเลยยิง ยิงก่อนครับยิงก่อนยิง ยิงนกพิษแม่งเลยตอนนี้ ได้เปล่าวะ ต้องยิงแล้วตอนนี้ยิงเลย ได้ไหมเนี่ย เอาดิ เฮ้ยทำไมลูกดอกมันไม่ถึงวะ ผมเก็บโคมก่อน เก็บโคมไว้อีกส่วนหนึ่งตรงนู้นเลย ยืนอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวกูมา รอกูแป๊บ มานี่ นกพิษ จับเลย ดีมาก เราจับนกพิษแล้ว มาดิ เฮ้ยอะไรมันเดินสะเทือนวะ ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ย หยุด โอ้ยมึงมาทำไมวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงมาทำไมเนี่ย ไอ้นุกพิษมึงจะหนีไปแล้ว มึงน่าจะไปไกลๆซะ ไปให้ไกลๆส้นตีนซะ เดี๋ยวก่อนนะ นุกพิษหายไปไหน เฮ้ยนุกพิษหายไอ้เหี้ย อะไรมึงเนี่ย เสียวโดนนุกพิษว่ะยิง ยิง เฮ้ยอะไรอะ สลบยากจังวะ สลบยากมากเลยครับ เฮ้ยบั๊กหรือเปล่าเนี่ย ไปไปไป ไปให้ไกลซะ Eternal Alpha Raptor โอเคครับ พอ โอเคจับกันเลยผมกลัวว่าค่าเทมลดเรียบร้อยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปดิ ไปดิไปฆ่ามันเลยอ้าวสลบแล้ว อะไรเนี่ย ทำไมเลเวลได้แค่นี้ ไอสัตว์เอ้ยทำไมเลเวลได้แค่นี้วะสงสัยโดนไอ้ raptor เหี้ยๆนี่ฆ่าแม่งเลยสัตว์เอ้ย ปกติอะต้องได้เลเวลประมาณสัก200กว่าแล้วครับ นี่อะไรอะ นี่อะไรของแม่งวะ เป็นเพราะมึงตัวเดียวแหละเหี้ย เป็นเพราะมึงตัวเดียวแหละไอสัตว์เอ้ยฮะ เป็นเหี้ยอะไรมากป่ะฮะ เป็นเหี้ยอะไรมากป่ะฮะ สัตว์ กูฆ่ามึงแน่นอน ไม่ต้องห่วงหรอก เพราะมึงยังไงมึงก็เลเวลไม่ถึง100อยู่แล้ว ผมไม่มีปัญหาในการขึ้นมาหรอกตาย ตายสิตาย ไอ้เหี้ย ว่าโดน raptor แน่นอนเลยว่ะ แม่งเอ้ย ค่าเทมรถว่ะ เหี้ย สัตว์ไม่สมบูรณ์นี่ หมดหวังเลยกู หมดหวังเลยครับ เป็นอะไรที่หมดหวังสุดๆด้วย น่าเบื่อน่ารำคาญ น่ารำคาญมากๆเลยครับ แม่งเอ้ย เจอตัวเหี้ยอะไรกูไม่สนใจแล้วตอนเนี้ย แม่ง เอาดิ น่ารำคาญว่ะ อะไรนักหนาวะแม่งเอ้ย ขึ้นมาขึ้นมา แม่ง อะไรของมึงวะเนี่ยโฮมอะไรมา ทำไมมึงเลเวลน้อยจัง นั่นคือโดโดเล็กใช่ไหม มาเลยโดโดเล็ก เอาดิตาย กัดเองสะท้อน damage เอง ช่วยอะไรมึงไม่ได้นะเว้ย ไหนไหน ผมคิดว่าโพมมันก็ไม่แพ้กับไอ้ mod Mid Four World เหมือนกันครับเพราะว่ามันเป็นตัวของตัวเองเหมือนกันใน mod พวกนี้นะครับ จับแม่งก็จับแบบยากโคตรๆเหมือนกันอันนั้นคือไอ้นี่นี่หว่า เป็นพามนะครับ ตัวเมียด้วย น่าเสียดายอันนี้พ่อแม่ลูกโอเคไม่ว่ากัน วานวานวานมึงว่ายน้ำผิดที่ละ อัลฟาวานตาย ตายซะ แองไคโลแองไคโล พาแองไคโลมาแล้วครับ ตาย เอาดิ เฮ้ยสาวน้อยปาระเบิดเลเวลเท่าไหร่วะดูดิ เด็กคนนี้เลเวลเท่าไหร่130เจอแล้วครับ โฮมกานาเดีย สาวน้อยปาระเบิด มาเลยจับกันเลยอยู่ไหนแล้ว สาวน้อยปาระเบิด นู่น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  เห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับ ว่านี่คืออะไรเฮ้ยหลบอโลโซลัสก่อน หลบไอตัวปัญหาที่น่ารำคาญหน่อย อะไรวะเนี่ย สู้กับอะไรอ่ะตัวสะท้อน damage เหรอ เฮ้ย หยุด หยุดเว้ย สาวน้อยปาระเบิดยิง ลูกดอกของ Eternal จับได้เปล่าวะ จับได้อยู่ครับ อะไรของมึงเนี่ย อะไรของมึงวะไอ้แมลงฮะ ฮะยังไง อะไรอโลไฟนี่วะเฮ้ยอโลไฟ อโลไฟมึงมาแล้วสิฮะมึงเข้ามาเลย มาดิ มาไอ้สาวน้อยปาระเบิด มา เดี๋ยวยิงก่อนครับ อะไรของมึงเนี่ยเฮ้ยอย่าเสือกดิอย่าเสือก บอกว่าอย่าเสือกไงเหี้ยอย่าเสือก อย่าเสือก เข้าใจคำว่าอย่าเสือกไหมฮะ เข้าใจไหมคำว่าอย่าเสือกอะฮะ ไปให้ไกลๆตีนซะ สาวน้อยปาระเบิด ว่าไง ฮะ เอาดิ ยิงเรื่อยๆครับมาเลย ฮะ texture กำลังโหลดอยู่เหรอ เอาดิ เอาเลยยิงเรื่อยๆครับ มาเลย ตันอย่างเงี้ยแหละกูชอบมากๆเลยล่ะ ดีมาก เอาดิ ยิง ยิงครับ ดีมาก ยิงอย่างเงี้ยแหละยิงอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆค่าสลบแม่งเหมือนจะลงไวว่ะไอ้เหี้ย สาวน้อยปาระเบิด ลงจับเขาเลยเรียบร้อยครับสาวน้อยปาระเบิดเรียบร้อยแล้วลูกดอกยังปากอกอยู่เลยนี่หว่าเฮ้ยลูกดอกปากอกทะลุเลยนี่หน้าตาดีนี่หว่าเราฮะ หน้าเย็ดจิบหายเลยเป็นผู้หญิงนี่หว่า <laughs> ตัวละครของเราเป็นผู้หญิงครับมาถ่ายรูปร่วมกันเลยดีกว่ามาถ่ายรูปร่วมกันเดินหน้ามาอีกเดินหน้ามาอีก ถ่ายมาตรงนี้อีกเป็นภาพที่น่ารักชิบหายเลยครับสาวน้อยปาระเบิดถ่ายรูปซะเรียบร้อยครับถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ไปดูค่าพลังของสาวน้อยไอตัวนี้ก่อนครับนี่เลือดมาที่ประมาณนี้เลยนี่แหละเอาประมาณนี้เลย damage ด้วยครับ ขึ้นได้หรือเปล่าวะ เปิดไม่ได้นี่หว่า มีที่ขี่ไหมเนี่ย saddle ไม่มีไม่มี มีแต่ชุดสวมให้ครับ งั้นมึงใส่ชุดไอ้นี่เลยดีกว่า เดี๋ยวกูให้ใส่ชุดเลย ชุดโพมเลยแล้วกัน ใส่เลย นั่นแหละดีมาก ใส่อีก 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 ไหนดูดิว่าได้เท่าไหร่ ค่าพลังนี่เป็นหมื่นเลยครับตอนนี้ ยิ่งอึดเว้ยเฮ้ย ใส่รองเท้าใส่อะไรพวกอย่าง เฮ้ยดูดิมีรองเท้าแจกให้เปล่าวะ มีรองเท้าไหมเนี่ย มีรองเท้าไหมเฮ้ยมีอยู่ ได้อยู่ เรียบร้อย หมวกละหมวกละหมวกไม่มี หมวกไม่มี เรียบร้อยครับ โอเคครับ ใครที่ชอบสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับรายการ Metal Future ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ